สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Love and Peace with Tarot ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกท่านสบายดีกันไหม หวังว่าเพื่อนๆทุกท่านจะสบายดีกันทุกคนนะคะ วันนี้นะคะแม่หมอก็มากับภารกิจจิตวิญญาณค่ะ Twin Flame นะคะ เรามาส่องพลังงานกันว่า จิตวิญญาณอีกเสี้ยวหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งของคุณนะคะ เขาเป็นยังไงบ้างในตอนนี้นะคะ ก่อนอื่นขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่กดติดตามช่องกดไลค์กดคอมเมนต์นะคะ มีปฏิสัมพันธ์กับช่องของแม่หมอค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รักและเมตตาช่วยดูโฆษณาให้กับแม่หมอนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะมาดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอด้วยค่ะ โอเค เรามาดูกันนะคะ ขออนุญาตเคารพครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครอง พลังงานของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปนี้ในวันนี้ค่ะ เรามาดูพลังงาน ของคุณในช่วงนี้หน่อยนะคะ คุณเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ The Star พยายามเยียวยาตัวเองแล้วนะคะ หนึ่งดาบ รู้ละ รู้ละ ชัดเจน ชัดเจนในใจละว่า เออ เนี่ย เขาคือคนที่เป็นอีกเสี้ยวหนึ่งของคุณแน่ อ่า นะคะ คุณได้รับการช่วยเหลือ ได้รับคำไกด์ไลน์ ได้รับคำแนะนำเนาะ อ่า เห็นพลังงานประมาณนี้นะคะ คุณเป็นชาวลัคนาราศีกุมนะคะ มาเพื่อเยียวยาโลกใบนี้จริงๆ มาเพื่อช่วย มาเพื่อรัก มาเพื่อเป็นแสงสว่าง มาเพื่อนำทาง มาเพื่อเป็นความหวังให้กับ คนหมู่มากที่กำลังหลงทางอยู่ มาเพื่อมอบความจริง ความชัดเจน ความกระจ่างแจ้งอะไรบางอย่าง ให้กับคนได้ตื่นได้รู้ มาเพื่อช่วย จริงๆ อืม นะคะ หกไม้ อืม ตอนนี้ภาพรวมชีวิตคือค่อนข้างประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานละ นะคะ แต่กับเรื่องคู่เรื่อง Twin Flame ยังคงหมุนเวียน ยังคงเป็นแบบไม่ชัดเจน ยังคงเป็นแบบว่า เออ มามาหายหายนะคะ มันเป็นพลังงานที่ยื้อยุด เนาะ ยื้อยุดกัน พอคุณจะไปโฟกัสเขา เขาก็เดินออกไป อ่า พอคุณกลับมาโฟกัสตัวเอง เขาก็กลับมาอะไรแบบนี้ มันเป็นพลังงานยื้อยุดนะคะ อืม เห็นประมาณนี้ว่า อ่า หน้าที่การงานของคุณนะ คุณเริ่มทำภารกิจละ แล้วเหมือนตอนเนี้ย เหมือนคุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้ว มองเห็นภาพของแพทย์ มองเห็นภาพของพยาบาล ของผู้ช่วย ของคนที่ เอ่อ ทำงานและภารกิจของตัวเอง คุณจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็แล้วแต่นะคะ แต่เห็นพลังงานว่าคุณเข้าสู่เส้นทางภารกิจตัวเองแล้ว ตอนนี้ประสบความสำเร็จ ตอนนี้มั่งมี ตอนนี้ร่ำรวย ตอนนี้อยู่ได้ ดูแลตัวเองได้ ดูแลครอบครัวได้ ดูแลบุพการีได้ อ่า แต่ในเรื่องของความรักยังคงแบบ อื ยังมารวมกันเป็นหนึ่งไม่ได้ หรือเป็นรวมละ หรือเป็นครอบครัวละ หรือเป็นแฟนละ แต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่เอ่อต้องกลับมาที่ตัวเอง ต้องกลับมารักตัวเองนะคะ มันเลยแบบต้องกลับมาชัดเจนกับภายในของตัวเอง เออ ว่าจะเดินหน้าต่อสู่ภารกิจไหม หรือว่าจะยังคงยึดติดกับความรัก ถ้ายึดติดกับความรักคุณกับเขาก็จะมีสภาวะวิ่งไล่ วิ่งไล่ตามเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่า twin flame เป็นพลังงานที่จะต้องกลับมาภายในของตัวเองให้เร็วที่สุด twin flame เป็นพลังงานของคนที่จะต้องมาพัฒนาจิตพัฒนาเส้นทางจิตวิญญาณของตัวเองนะคะ มันถึงจะก้าวไป มันถึงจะเดินหน้า อ่า ประมาณนี้นะคะ อ่ะ งั้นเรามาดูกันหน่อย อัปเดตพลังงานของอีกฟากฝั่งหน่อยว่าเขาเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งเนาะ twin flame ของคุณ เขาเป็นอย่างไรบ้าง สามเหรียญได้ทีมที่ดี อืม The World สี่ดาบ ตอนนี้เหมือนเริ่มฝึกละ เริ่มทำสมาธิแล้วนะคะ อืม The Empress กลับมาอุดมสมบูรณ์ภายใน อืม ห้าถ้วย มีคิดถึงคุณบ้างนะ มีพลังงานของการส่งรับ <laughs> ส่งรับพลังงานความเศร้าความเสียใจ ความผิดหวังความน้อยใจต่อกันบ้าง อืม แต่ก็พยายามปรับสมดุล พยายามที่จะมอบความเป็นธรรมให้กับตัวเอง พยายามที่จะเลือกสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าสิ่งที่ถูกใจ อืม นะคะ อืม ราชาเหรียญ เจ็ดถ้วย เด็กถ้วย Strength เขาเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวลัคนาราศีตุล เป็นชาววันเสาร์ เป็นชาววันศุกร์นะคะ เห็นพลังงานตรงนี้ว่า เออ คุณกับเขารับพลังงานกันได้ โทรจิตกันได้นะ คือกลับมาภายใน พลังงานของเขาช่วงนี้นะคะ เขากลับมาภายในของตัวเอง เขาทำสมาธิมากขึ้น เขาพัฒนาจิตฝึกจิตอยู่ เขากำลังเป็นผู้หนึ่งที่กลับมาภายใน กลับมานิ่งมากขึ้น ชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นนะคะ เข้มแข็งจากภายใน พยายามที่จะรับรู้พลังงานคุณนะคะ แต่ก็ไม่อ่อนไหว พยายามที่จะปรับตัว พยายามที่จะใช้คำว่าทีมเนาะ กับจักรวาล กับ Higher Self อะค่ะ คือดำรงชีวิตต่อไป ตอนนี้คืออุดมสมบูรณ์ มีอยู่ มีกิน มีเหลือ มีเก็บ อืม นะคะ มีใช้ มีสบายเลยนะคะ เห็นพลังงานว่าเขาแบบมีถามใจตัวเองอยู่เป็นพักๆว่าเอ่อ เมื่อไหร่เนาะ เมื่อไหร่จะได้มารวมตัว หรือเมื่อไหร่จะได้แบบทำงานร่วมกันสักที เหมือน Higher Self เหมือนจิตวิญญาณภายในของเขาถามตัวเองอยู่เสมอว่าเมื่อไหร่จะได้รับการปลดปล่อยตรงนี้นะคะ กายภาพมนุษย์นะเขาไม่รู้ตัวหรอก นะคะ เห็นตรงนี้ว่ากายภาพมนุษย์เขาไม่รู้ตัวหรอกว่าคุณกับเขาเป็นคู่ twin flame กัน แต่ว่าเห็นพลังงานจิตวิญญาณว่าเขาจำคุณได้ว่าเขายังคงคิดถึงคุณอยู่เสมอ แล้วก็เหมือนกับว่าช่วงนี้พัฒนาจิตฝึกจิตนะคะ สมถะมากขึ้น พัฒนาตัวเองให้มีรายได้ ให้มีเงินมากขึ้นนะคะ เห็นตรงนี้ว่าเริ่มเข้าภารกิจตัวเองแล้ว อาจจะยังไม่รู้ตัว อืมนะคะ แต่ เหมือนคุณอะคล้ายคุณเลย ก็คือมาเพื่อช่วยคนจริงๆ มาเพื่อช่วยปลดปล่อยคน มาเพื่อแจ้งข่าวอะไรบางอย่างให้กับสังคมได้รับรู้นะคะ หรือ เอ่อ เห็นตรงนี้ว่าทำงานเป็นทีมเนาะ อ่า เป็น เป็นคนหนึ่งที่ทำงานเกี่ยวกับทนายความ หรือไม่ก็งานเกี่ยวกับกฎหมายก็ได้นะคะ การ การทำงานเกี่ยวกับกฎหมายที่ช่วยคนที่ลำบากกว่าตน อุทิศตนเพื่อช่วย จริงๆ โดยที่แบบว่าเห็นตรงนี้นะว่า ไม่ได้คาดหวังรายได้ตอบแทนสูง แต่ว่ารายได้มักจะตอบแทนคืนกลับมาอย่างสมน้ำสมเนื้อเสมอ เพราะว่าเขาอุทิศตนทำงานโดยแท้จริง อืมนะคะ เห็นประมาณนี้ว่าช่วงนี้อยู่ดีเป็นสุขค่ะ <laughs> นะคะ ก็ฝึกตนฝึกสมาธิมากๆ แล้วก็เหมือนกันว่า เอ่อ มันมีบ้างที่รับรู้พลังงานคุณได้ มีบ้างที่โทรจิตหากันได้ มีบ้างนะคะ แล้วก็เห็นตรงนี้ว่าแต่เขาไม่ได้เศร้าเสียใจขนาดนั้น เขาก็ยังคงเดินหน้าต่อ เขาเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าสิ่งที่ถูกใจ แน่นอนก็มีความฝัน แน่นอนเขามีจินตนาการ บางคืนก็ฝันถึงคุณนะ สี่ดาบ เจ็ดถ้วย มี มีฝันถึง มีรับรู้พลังงานได้นะคะ เห็นประมาณนี้ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกเศร้าเสียใจผิดหวังยังไง เขารับรู้พลังงานคุณได้หมด นะคะ แต่เขาก็อยู่ด้วยความรักความเมตตาความเข้าใจ เขาเป็นพลังงานเฟมินินจ๋าเลย เขาเป็นพลังงานที่เข้าใจคุณอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเขาเลยปรับพลังงานตัวเองด้วยการทำสมาธิ เออ ส่งบท เหมือนส่งบทแผ่เมตตา เหมือนส่งกระแสความรักให้กับคุณอย่างต่อเนื่อง อืม เหมือนเป็นกำลังใจให้กับคุณในทางนี้นะคะ ประมาณนี้ อ่ะ งั้นเรามาดูกันว่า ไพ่ อยากจะเล่าเรื่องอะไรคะ เกี่ยวกับความรัก เกี่ยวกับคู่ twin flame คู่นี้ อืม เนี่ย คำแบบแหวนแทนใจเนาะ หรือไม่ก็ คำสาบานรัก คำสาบานเชื่อมต่อสู่หัวใจ คำสาบานรักมันเกิดขึ้น มีการแลกแหวนแทนใจเกิดขึ้นนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้เนาะ ขอดูเพิ่มนะคะ อ่ะ ได้คบกันยาวๆ กำลังจะได้มารวมตัวกันนะ กำลังจะได้มาเป็นครอบครัวนะคะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างไปแบบอยู่กับตัวเอง ไปพัฒนาจิต ไปรวมพลังงานของตัวเองนะคะ คือโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้น ทีเนี้ยการมารวมตัวมันจะไม่มีอีโก้แล้ว มันจะไม่มีอัตตาตัวตนแล้ว มันจะอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขแล้วนะคะ เห็นพลังงานประมาณนี้ ว้าว คือแบบงดงามมาก เห็นตรงนี้ว่าอยู่กันยาวๆยันหัวขาวกันไปร่วมกันไปเลยอ่ะ อ่า นะคะ เป็นคู่ที่แบบเกิดมาเพื่อรักกันจริงๆ อืม คบกันยาวๆเลยค่ะ อยู่กันตามธรรมเนียมประเพณี มี มีธรรมเนียม มี ต้องบอกว่าได้แต่งงานน่ะ อ่ะ นะคะ หรือไม่ก็มีธรรมเนียมประเพณีเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา คือทุกอย่างมันถูกต้อง จังหวะที่ใช่ในเวลาที่ใช่คำสาบานรักแลกแหวนแต่งงานอยู่กันยาว อ่ะ มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อืม ส่วนลับนะ ก็คือเปิด เปิดพื้นที่ในใจนะคะ เข้าสู่รักแท้ เชื่อมั่นในกันและกัน เชื่อมั่นในความแบบผลิบาน ในกันและกันนะคะ คือเราทุกคนเนาะ มีด้าน dark มีด้าน shadow กันทุกคนอยู่แล้ว แล้วแบบภายในจิตใจอ่ะ มัน มันงดงามอยู่แล้วนะคะ อ่ะ เห็นตรงนี้ memory เกิดขึ้น ภาพความทรงจำของการแต่งงานเกิดขึ้น คุณกับเขาเนาะ กำลังจะได้มารวมตัว เป็นความรัก เป็นการแต่งงาน นะคะ เป็นคนหนึ่งที่คอยดูแลกันและกันโดยแท้จริง เห็นตรงนี้ว่าส่วนลับภายในใจกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ คือส่วนลับคืออะไร คือมุมมหัศจรรย์ คือนิสัยเบื้องลึกตัวตนอะไรบางอย่างที่จะได้ไปรับรู้ความรักรักแท้ของกันและกัน เชื่อมั่นศรัทธาในรักในกันและกัน เหมือนสวนดอกไม้ที่มันผลิบานในใจแต่ไม่เคยพูดกันออกมาว่ารักกันแค่ไหน ไม่เคยสื่อสารอะไรเหล่านี้ มันได้เวลาที่จะได้มาสื่อสารความในใจ มันได้เวลาที่จะมาถ่ายทอดสวนดอกไม้ หรือความรู้สึกดีๆภายในใจให้แก่กันได้รับรู้สร้างความทรงจำร่วมกันไปนะคะ มีโอกาสสูงมากที่จะได้แต่งงานเนาะ แล้วเห็นพลังงานตรงนี้ว่า คุณกับเขาอยู่ในความทรงจำของกันและกันเสมอ คบกันยาวๆ กำลังจะได้มารวมตัวภารกิจแล้วค่ะ คือสำเร็จแล้วนะ อ่ะ สำเร็จแล้วนะคะ เห็นพลังงานตรงนี้ว่าคุณเป็นฝั่ง masculine เนาะ เป็นฝั่งที่ตื่นรู้แล้ว และเข้าใจแล้วในเรื่อง twin flame แล้วคุณก็มาดูพลังงานของเขา พลังงานของเขาตอนนี้เขา เขาเหมือนเขาพร้อมแล้วเนาะ แต่ว่าเห็นตรงนี้ว่าในความพร้อมของเขาก็คือแบบอยากเจรจาอยากสื่อสารกับคุณก่อน ให้ ให้เข้าใจให้แจ่มแจ้งให้ชัดเจนเรียนรู้ที่จะให้อภัยอโหสิกรรมได้โดยแท้จริงก่อนนะคะ ในอัตตาตัวตนในอีโก้เก่าๆอ่ะ คืออยากจะชำระล้าง เนี่ย judgment จะต้องมาชำระล้างและสื่อสารกันด้วยหัวใจกันก่อน เพราะคุณกับเขาคือรักอ่ะ ว้าว งดงามมาก ตระหนักเห็นคุณค่าในกันและกันได้สำเร็จ ปกป้องกันและกันได้สำเร็จ คุณกับเขาจึงได้รวมตัวกันนะคะ judgment เกิดขึ้น ได้เวลาประกาศข่าวดีนะคะ เห็นพลังงานว่า สิงหาตุลาคมนะคะ มีข่าวดีเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะ คู่ twin flame นะคะ หลังจากที่แยกจากกันไป ห่างกันไป ได้เวลารวมตัว เนาะ คุณโสดเขาโสดในจังหวะที่ใช่ในเวลาที่ใช่ ได้เวลาแลกคำมั่นหมายสัญญาคำสาบานรัก นะคะ เกิดขึ้น ธรรมเนียมประเพณีเกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งการแต่งงาน หรือความทรงจำงดงามใดๆก็ตาม จะได้สร้างความทรงจำงดงามร่วมกัน มันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นนะตรงนี้เวลานี้ก็ยินดีกับเพื่อนๆที่ร่วมฝ่าฟันภารกิจ twin flame นะคะ ดีใจด้วยนะคะ ที่กำลังจะได้รวมตัวกันสำเร็จ นะคะ ก็ฝึกจิตของเราต่อไป ทำสมาธิของเราต่อไปนะคะ ทำภารกิจของเราต่อไป โฟกัสที่ตัวเราเอง แล้วก็มีพื้นที่ให้กับเขาได้เขาได้ไปใช้ชีวิตของเขา นะคะ เราก็มาพัฒนาตัวเราต่อไป อ่ะ ทีเนี้ยคุณกับเขาก็จะได้มารวมตัวกันอยู่กันยาวๆได้สำเร็จ ตามหาคำ ตามหาความรักมานานแสนนาน ได้เวลาเจอแล้ว ได้เวลามาร่วมกันแล้ว ได้เวลามาใช้ชีวิต นะคะ ร่วมกันแล้วค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ Love and Peace รักนี้สงบสุข ขอบพระคุณค่ะ